สวัสดีจ้า Warishayday EP ที่ 18 นะคะ วันนี้จะมาแต่งโซนคอกสัตว์กันจ้า สำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถทักไปที่เพจได้เลย หรือทาง LINE Official Account ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร เติมเหรียญ หรือไอเทมเกมต่างๆ ถูกกว่าเติมในระบบแน่นอนจ้า สำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดเริ่มทำตามเขาได้เลยนะคะ เริ่มแรกเราจะวางเล้าไก่ให้ห่างจากทางร้านค้า 1 ช่องและทางเดิน 1 ช่องนะคะ จากนั้นวางเล้าไก่อันที่ 2 ให้เยื้องจากกัน 1 ช่อง และเล้าไก่อันที่ 3 ให้วางติดอันแรกและชิดทางเดินเลยนะคะ แล้วเอาเล้าไก่อันที่ 2 มาวางชิดกับอันที่ 3 ตรงนี้จะไม่วางชิดกับอันที่ 1 นะคะ เราจะเว้นช่องว่างไว้วางของตกแต่ง ต่อกันที่คอกแกะ วางเว้นห่างจากทางเดิน 1 ช่อง และจากทางด้านหลัง 1 ช่อง อีก 2 อันวางเยื้องกันนิดนึงและติดกันนะคะ วางตามเขาได้เลยนะคะ ตามด้วยคอกแพะ เว้นห่างกัน 3 ช่องจากคอกแกะนะคะ วางให้เสมอคอกแพะอันที่เขาวัดออกมานะคะ และวางคอกแพะอันที่ 2 และอันที่ 3 ตามแบบที่เขาทำ ต่อด้วยเล้าหมู วางเว้นจากทางด้านข้างมา 3 ช่อง และจากฝั่งริมน้ำ 1 ช่อง และวางเล้าหมูอีก 1 อันให้ติดกัน 1 ช่องนะคะ วางเล้าหมูอันสุดท้ายเว้นที่ว่างตรงกลางไว้ 1 ช่อง ต่อด้วยคอกวัว วางห่างจากทางเล้าหมูมา 2 ช่อง และจากทางริม 1 ช่อง วางอีก 1 อันให้ติดกัน เว้นไว้ 2 เสา และวางอันที่ 3 ต่อกันมาข้างหน้า ติดกัน 2 เสาเหมือนกันจ้า จากนั้นนำต้นไม้รังผึ้งวางไว้ข้างๆคอกแกะ และต้นไม้กระรอกวางไว้ข้างๆกับเล้าหมู ตกแต่งข้างคอกแพะด้วยต้นกล้วยฝั่งละ 2 ต้น และต้นมะม่วงวางไว้ตรงคอกแพะ 2 ต้นนะคะ ข้างๆคอกแพะอีกฝั่งละ 1 ต้น ตรงคอกไก่วางต้นกล้วยด้านใน 1 ต้น ด้านข้าง 1 ต้น หรือว่าถ้าใครไม่มีต้นไม้แบบเขา ตัวเองประดับด้วยต้นไม้ที่ฟาร์มตัวเองมีตามใจชอบได้เลยนะคะ ตรงพื้นที่ว่างเราจะเพิ่มแปลงผักลงไปทั้งหมด 4 แถว 2 แถวแรกจะวางทั้งหมด 3 แปลง อีก 2 แถวจะวางแนวขวาง 2 แปลง จากนั้นวางทางเดินท่อนซุงลงไปข้างๆกับเล้าไก่ ตกแต่งด้วยต้นสน 1 ต้น แล้วก็พุ่มเดฟโฟดิล 1 ต้นนะคะ ด้านหลังเล้าไก่เราจะล้อมด้วยทางเดินหินกรวด วางทางเดินหินกรวดให้ไปถึงหน้าเล้าแกะเลยจ้า ด้านข้างเราจะเว้นไว้ 1 ช่องนะคะ แล้วลากให้ไปถึงด้านหลังเลย ตรงที่เราเว้นไว้เราจะวางของตกแต่งลงไปนะคะ จากนั้นใส่ต้นสนเล็กลงไป 2 ต้น ต้นปาล์มสาคู 1 ต้น อาคาเซียเล็ก 1 ต้น แล้ววางทางเดินหินกรวดลงมาอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ ล้อมไปจนถึงด้านหลัง จากนั้นขยับต้นมะม่วงไปด้านหลัง แล้วตกแต่งด้วยต้นเดฟโฟดิล แล้ววางรถเข็นฟางลงไปตรงช่องว่างระหว่างคอกแกะ และวางกองฟางลงไปใต้ต้นมะม่วง 1 อัน ถังเบียร์ 1 อัน ต้นสนเล็ก 1 อัน และเก้าอี้สีขาวนะคะ พื้นที่ด้านหลังคอกไก่จะมีที่ว่างนิดนึง เดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยต้นปาล์มสาคูนะคะ จากนั้นเราจะมาตกแต่งคอกแพะกันต่อ วางรั้วสีขาวลงไปข้างๆกับคอกแกะ ต่อด้วยถนนหินกรวด ล้อมหน้าคอกแกะฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะล้อมด้วยแนวพุ่มดอกไม้ วางบ่อน้ำลงไปตรงมุมด้านหลัง ตกแต่งด้วยต้นไม้ดกสีเข้ม ต้นสน 1 ต้น และกระถางดอกไม้สีฟ้า 2 อันนะคะ ข้างๆต้นสนจะใช้เป็นไม้พุ่มสั้นฝั่งละ1อัน ดอกเดฟโฟดิล1อัน และปูพื้นด้านหน้าต้นกล้วยนะคะด้วยทางเดิน จากนั้นวางทางเดินออกมาจากคอกแกะ และวางทางเดิน3อัน สลับฟันปลาตรงแปลงผักนะคะ จากนั้นวางแอ่งน้ำลงไป ตรงช่องที่เราเว้นไว้ตรงแปลงผักจะตกแต่งด้วยพุ่มคลีโอโซต จากนั้นล้อมแอ่งน้ำตรงต้นไม้กระรอกนะคะ แล้วล้อมเล้าหมูด้วยทางเดินหินกรวด ล้อมให้ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ด้านหลังเล้าหมูตรงฝั่งริมน้ำเราจะตกแต่งด้วยต้นสนสลับกับต้นเดฟโฟดิล ย้ายต้นมะม่วงออกไปทางด้านหลัง และวางแอ่งน้ำไว้ใต้ต้นมะม่วง วางรั้วเชือกลงไป3อันข้างๆกับเล้าหมู และบ่อน้ำ1อันตกแต่งข้างๆบ่อน้ำด้วยต้นปาล์มสาคู และต้นไม้สีเขียวเข้ม จากนั้นล้อมรั้วเชือกต่อออกมาอีก2อัน และวางทางเดินดินลงไปตรงช่องว่าง ด้านหน้าเล้าหมูตกแต่งด้วยพุ่มคลีโอโซตและต้นสนเล็กสลับกัน จะได้รูปแบบประมาณนี้ ต่อไปเรามาตกแต่งตรงคอกวัวกันต่อนะคะ วางทางเดินหินกรวดล้อมคอกวัวจากอีกฝั่งหนึ่งไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ จากนั้นล้อมด้วยแนวพุ่มดอกไม้ต่อ พอได้แบบนี้แล้วเราวางแอ่งน้ำลงไปใต้ต้นกล้วยให้เป็นรูปตัวเอส ตกแต่งด้านหลังคอกวัวด้วยต้นไม้ใบดกเข้ม ใต้ต้นไม้วางถังดอกไม้สีเหลืองลงไป และวางกองฟางไว้ใต้ต้นพีช วางถังเบียร์ลงไป ต่อด้วยแนวพุ่มไม้สั้น ตกแต่งด้านในด้วยพุ่มคลีโอโสตวางสลับกับต้นสนเล็ก ตรงพื้นที่ข้างบ้านเราจะมีที่ว่าง เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยชุดปิกนิกกองฟาง 2 อัน เพื่อเพิ่มความมินิมอลให้กับฟาร์มของเรานะคะ เสร็จแล้วจ้า มุมคอกสัตว์สไตล์บ้านสวนของเรา